มานะครับผมเดี๋ยววันนี้มาเฉลยข้อนี้นะครับที่พี่ได้ให้การบ้านไปเนาะเมื่อวานก็ลองมาดูกันเลยนะเขาบอกว่า4กำลังลบ4นะครับคูณ16คูณ4กำลัง0นะครับส่วนด้วย64นะครับก็คือ64เนี่ยคูณ4กำลังลบ2คูณ4ใช่ไหมแล้วก็คูณกับก้อนนี้นะ วิธีการง่ายๆเลยนะครับเราก็ ทำการ เปลี่ยนฐานนะครับให้มันเป็น4เหมือนกันมันจะได้คำนวณง่ายเนาะเดี๋ยวพี่วงกลมให้ว่าตัวไหนที่มันจะแปลกเพื่อนนะครับมันก็คือ16ถูกไหมนะครับมี64นะ ที่เหลือเนี่ยมันฐาน4หมดแล้วนะครับก็ลองดูว่าเราเปลี่ยน16เนี่ยให้อยู่ในรูปฐาน4ได้ไหมถ้าเปลี่ยนไม่ได้น้องก็ไม่ต้องตกใจนะน้องก็คูณแยกไปเลยสมมติมันเป็น25อย่างเงี้ยสมมตินะน้องก็เขียนสมมติคำนวณออกมาแล้ว4ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันเนี่ยหักล้างอะไรแล้วนะบวกเลขชี้กำลังหมดแล้วนะครับมันได้4กำลังลบ4นะไอตัวนี้ก็จะเป็น5กำลัง2ก็คือ25นั่นแหละโอเคป่ะก็เขียนคูณไว้ในลักษณะนี้ก็ได้ถ้ามันรวมกันไม่ได้จริงๆเนาะประมาณนี้ แล้วทีนี้นะครับ เราก็จะมา ดูกันเลยว่าเป็นไงบ้าง16เนี่ยนะครับพอแยกออกมานะมันคือ4คูณ4ครับ4คูณ4เนี่ยก็คือ4กำลัง2เนาะ ส่วน64เนี่ยมันก็คือ16คูณ4ได้64ใช่ไหม16เนี่ยก็แยกได้เป็นแบบเมื่อกี้เลย4คูณ4นะ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับไอ้64เนี่ยมันก็คือ4กำลัง3นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น4กำลังลบ4นะครับตรงนี้พี่ขอเขียนตรงนี้เลยดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเราจะได้คำนวณเลขเลยเนาะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ มาไอ้4ไอ้16เนี่ยเมื่อกี้พี่คิดออกมาได้เป็น4กำลัง2นะพี่ขอเขียนเป็น4กำลัง2อันนี้น้องเข้าใจนะครับแล้วไอ้ตรงนี้64เนี่ยพี่ไม่เขียน64แล้วขอเขียนเป็น4กำลัง3เนาะทีนี้นะครับฐานเหมือนกันคูณกันคูณกันยังไงนะครับก็คือมัน จะเป็นวงเล็บนะครับชนกันเป็นวงเล็บชนกันนะ โอเคไหมนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ4พอฐานเหมือนกันนะครับฐานคืออะไรฐานคือเลขตัวล่างนะครับเป็น4เหมือนกันนะครับคูณกันก็คือวงเล็บชนกันเนาะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะเป็น4กำลังลบ4นะครับบวกกับ2ถูกไหมนะ บวกกับ0หรือไม่ต้องบวกก็ได้4กำลัง0ก็คือ1เนาะก็ไม่เขียนก็ได้นะครับแล้วก็ไปบวกตัวบนเลยเนาะไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้มันก็คือคูณอยู่นั่นแหละนะแค่เราเขียนแยกออกมาไม่มีอะไรนะครับก็จะบวกกับลบ5เนาะ ส่วนด้วย4เนี่ยยกกำลังเท่าไหร่เอ่ย3ลบ2เนาะ3นะครับบวกกับลบ2เนาะอันนี้ไม่ได้เขียนอะไรมันก็คือกำลัง1นะครับบวกกับ1นะแล้วก็บวกกับกำลัง2โอเคปะ ประมาณนี้เห็นไหมนะครับไม่ยากเลยเราก็บวกกันออกมาด้านบนเนาะลบ4บวก2ได้ ลบ2เนาะแล้วก็ลบ2บวกกับลบ5ก็ได้ลบ7ถูกไหมเป็นพวกเดียวกันรวมกันได้เนาะรวมกันก็คือบวกเนาะนะครับก็จะเป็น4กำลังลบ7โอเคป่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็น3บวกกับลบ2นะคนละพวกกันเอามาหักล้างกันนะครับก็จะได้เป็นลบ เอ้ยก็จะได้เป็นบวก1นะก็จะเป็น1บวก2เอ้ย1บวก1ได้2นะครับบวกอีก2เป็น4ก็คือ4กำลัง4นั่นเองนะก็จะมีค่าไอพี่ขอย้ายไอตัวเนี้ยนะครับมันเป็นลบอยู่ใช่ไหมนะพี่ขอย้ายมาด้านล่างนะครับพี่บอกแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นลบก็คือเหมือนความรู้สึกเหมือนอยู่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องย้ายที่ไปล่างนะครับถ้ามันอยู่ล่างก็ย้ายที่ไปบนโอเคเนาะมันก็จะกลับเครื่องหมายจากลบเนี่ยเป็นบวกนะก็จะเป็น4คูณ4กำลัง4เนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะพี่ลอกมาเหมือนเดิมแต่พี่ตบไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย4กำลังลบ7เนี่ยย้ายมันอยู่ข้างล่างแล้วก็จะเป็น4กำลัง7โอเคป่ะนะครับก็จะมีค่ากับ1ส่วน4ยกกำลัง11โอเคไหมนี่ไงนะครับเสร็จแล้วนะถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ เลขยกกำลังนะครับหรือว่าเลขชี้กำลังก็คือเลขตัวบนนะเป็นบวกนะครับประมาณนี้ก็จะเป็น4กำลัง11เนาะเดี๋ยวน้องจะตบไปด้านบนก็ได้นะครับมันก็จะเป็น4ยกกำลังลบ11โอเคป่ะนะครับเหมือนกันนะค่าเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับได้ความรู้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆเนาะที่พี่จะอัพให้สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ